นิทานเรื่องราชสีห์ไก่และลาโง่ ไก่และลาเป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่งขณะที่สัตว์ทั้งสองกำลังหากินอยู่ด้วยกันอย่างเพลิดเพลิน ราชสีห์ตัวหนึ่งก็แอบย่องเข้ามา หวังจะตะปบลากิน ไก่เห็นดังนั้นจึงโก่งคอร้องเสียงหลง เจ้าลาก็ตะเบงเสียงร้องตามขึ้นบ้าง ประสานกันจนเป็นเสียงที่ดังจนน่ารำคาญ ทำให้ราชสีห์ตกใจวิ่งเผ่นหนีไป เจ้าลาคิดว่าราชสีห์น่ะกลัวตนเอง ก็นึกคะนองวิ่งร้องไล่ตามหลังไปไม่หยุด ราชสีห์จึงฉุกคิดอุบายขึ้นมา หลอกให้ลาวิ่งตามไปเรื่อยๆ จนถึงกลางป่าลึก จากนั้นราชสีห์ก็หันมาขย้ำลากินเป็นอาหารอย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่โอ้อวดหลงตัวเองย่อมติดกับดักของศัตรูได้โดยง่ายครับผม จบเลยครับ ฝันดีทวีสุขครับ